สวัสดีครับ ผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน ในห้องสารของ World Wide Web เสวนา for you net สถานีที่ 2 ครับ เที่ยวด้วยทำงานด้วยครับก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ หรือพระธาตุบ้านตาดทองนะครับ พระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ อยู่บนเส้นทางสาย 23 นะครับ เส้นเลี่ยงเมืองนะครับ เส้นเลี่ยงเมืองยโสธรอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเราไป ไหว้พระธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่กันนะครับ อีกไม่กี่นาทีครับคงจะถึงเดี๋ยวยังไงผมจะเล่า ประวัติให้ฟังคร่าวๆนะครับ อีกสักครู่หนึ่งครับ จากตำนานเล่าว่า เป็นการสร้างจากการสำนึกบาปของลูกชาย ที่มีต่อแม่นะครับเพราะว่าบักท่องนี่นะครับ บักท่องนี่ เรียกว่าฆ่าแม่นอนด้วยความหิว เรื่องมันมีอยู่ว่า บักท่องนี่ ออกจูงวัวจูงควายไปไถนาแต่เช้ามืดวันนี้ คราวนี้ แม่เป็นผู้สิเอาข้าวไปส่ง ผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ กลัวสิเฮ็ดนั่นแล้วกลัวเฮ็ดนี่แล้ว โอ้ยอยากแย่อยากยัน แต่รู้ว่าลูกหิว อัดข้าวเหนียวใส่กระติบน้อยบักหลายเติบพุ่นละครับ อันใดที่ลูกมัก อันใดที่ลูกชอบ แม่ก็ค้นให้บ่ว่าแม่นบักแจ่วบองผักต้มผักลวกผักสด ปลาแห้ง เอาไว้ให้ลูกใส่ค้อนตะกร้ามานะครับค้อนตะกร้า ลูก เห็นแม่แต่ไกลบัดนี้มันเกือบเพี้ยนแล้วเด้ หิวเข่าตัวครับเฮ็ดจังไดแล่นมาหาแม่ว่าบ่ได้ซอยแม่เด้อครับ มาดึงข้านจากมือแม่ฟาดแม่ปัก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  แม่ล้มเลือดโส้มกายนะครับ บ่สนใจแม่จักนิดบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้แม่ตายไปแล้วบัดนี้พอกินข้าวแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้ กินข้าวแล้วทำความหิวหายไปความรู้สึกตัวกลับมาบัดนี้ว้ายแม่เอ้ยแม่แม่ลูกบ่ตั้งใจแม่ลูกบ่ตั้งใจให้ว่าซั่นกลายเป็นเรียกว่า คนต้องโทษอาญาแผ่นดินฆ่าบุพการี นะครับจนสำนึกบาปเลยมาสร้างก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นี่แหละครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับเป็นจังไดน้อซุมื้อนี่นะครับ มันนี่มาถึงฮอดก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะครับเด้อ อันนี้เป็นการปรับปรุงใหม่ครับของอบต.นะครับตำบลตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร อาจารย์ดร.อุ๋งได้มาครั้งนี้นะเป็นครั้งที่3นะครับครั้งแรกตั้งแต่น้อยๆเพิ่นนะครับจำความบ่ได้ดอกนะครับ ตั้งแต่สมัยฮู้ว่า บริเวณรอบพระธาตุนี่เป็นนาเป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนา มาครั้งที่2นี่เมื่อ2 ปีที่แล้วครับ มากับท่านอาจารย์เปียกนะครับ มีภารกิจ อยู่โอเคโฮมพัดอำเภอเดชอุดมครับ ก็ได้มา เบิ่งความเปลี่ยนแปลงครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คนะครับเป็นแลนด์มาร์ค ในส่วนของ พระธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ นะครับ มีอาหารป่าน้ำนะครับเนาะ มีในส่วน ดอกไม้ธูปเทียน บูชา เทียนประทีปนะครับ นี่แหละครับก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตามตำนานที่เราสู่ฟังนะครับเนาะ เกิดจากการสำนึกบาปของนายท่องนะครับของนายท่อง ที่ได้ฆ่าแม่ย้อนความหิว เมืองบริเวณรอบๆนะครับเนาะ ชีวิตเขาเป็นชาวนาหาเลี้ยงชีพ แต่เช้ารีบเริ่มแรกแบกคันไถ พร้อมเจ้าทุยลุยน้ำเดินตามไป กำลังใจมีเพียงแม่แก่ชรา ตั้งแต่เช้าถึงสายจนหงายแก่ คอยทางแม่ส่งข้าวเฝ้าคอยหา เมื่อไหร่น้อแม่จะเอากองข้าวมาเพราะไถนาเหนื่อยอ่อนทั้งร้อนกาย แม่มาถึงเบิ่งมองของข้าวน้อย อุตส่าห์คอย ข้าวน้อยนิดผิดใจหลายหิวแสนหิวเขาหิวข้าวตาก็ลาย ข้าแม่ตายสิ้นชีพรีบนั่งกิน ข้าวไม่หมดจดจ้อง มองศพแม่หันมาแลข้าวยังเหลือเมื่อมองผินอิ่มข้าวแล้วแม่จ๋าน้ำตารินแม่มาสิ้นชีวาวายตายเพราะตน เขาสนึกบาปกรรม ที่ทำผิดพลังจิตรู้สึกสำนึกผลจึงสร้างธาตุก่องข้าวน้อยคอยเตือนตน ให้ฝูงชนมาล้างกลับวิญญาณ นี่เป็นบริเวณ ในการ ร้านขายของที่ระลึกนะครับ ที่ทางเทศบาล ตำบลบ้านตาดทองนะครับ เป็นคน จัดนะครับ เป็นคนจัดการในเรื่องนี้ ก็ เรียกว่าช่วงนี้ คนก็เริ่มมีมานะครับ หลังจากที่ซบเซาจากโควิดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พระธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จากประวัติที่ผมเล่าสู่ฟัง กับบทกลอน ที่ทางสถานที่เขาจัดไว้ คงเข้าใจที่ไปที่มานะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากเรียกว่า บันดาลโทสะนะครับ นี่คือผู้เฒ่าเพิ่นว่าความโมโหพาโตตกต่ำนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์จริงนะครับ ก็เคยเป็นหนัง ครั้งหนึ่งก็คือปิยะตระกูลราชกับวาสนาสิทธิเวช เขาบอกว่าโอ้แสดงดีหลายไปกลับไปเบิ้งได้ครับเด้อ แสดงดีหลายไปเบิ้งว่าไห้ว่าซั่นนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ